สวัสดี ผมชื่อ Mental Health ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคซึมเศร้า Mental Health ขอนำเสนอ สอง คิว Plus แบบประเมินที่จะช่วยให้คุณประเมินโรคซึมเศร้า และความคิดฆ่าตัวตายเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง สอง คิว Plus จะมีคำถามเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าสองข้อ และคำถามเกี่ยวกับความคิดฆ่าตัวตายหนึ่งข้อ เราไปเริ่มประเมินกันเลย คำถามข้อที่หนึ่ง ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ ท่านรู้สึกเศร้าหดหู่หรือท้อแท้สิ้นหวังหรือไม่ คำถามข้อที่สอง ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ ท่านรู้สึกเบื่อ ทำอะไรก็ไม่เพลิดเพลินหรือไม่ คำถามข้อต่อไป เป็นคำถามเกี่ยวกับความคิดฆ่าตัวตาย ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา รวมถึงวันนี้ ท่านมีความรู้สึกทุกข์ใจจนไม่อยากมีชีวิตอยู่หรือไม่ เป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านมีความเสี่ยงหรือไม่ หากท่านมีความเสี่ยงอย่างน้อยหนึ่งข้อขึ้นไป อยากประเมินเพิ่มเติม สามารถแจ้งพยาบาลจุดซักประวัติเพื่อขอรับบริการด้านสุขภาพจิตได้ หากต้องการช่องทางการช่วยเหลืออื่นๆ Mental Health ก็มีให้ทุกท่าน สามารถติดต่อหาผม Mental Health ได้ที่ กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด โรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์ โทร ศูนย์ สี่ สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ต่อ เจ็ดศูนย์สี่ หรือ ศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า หก วันเวลาราชการเวลา ศูนย์ แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.